มาเพื่อที่มารับเอาบุญเอากุศลที่ญาติพี่น้องเฮ็ดให้ทำไปให้ในมื้อนี้ มาตกะภัตตาหารเป็นภัตตาหารที่สำหรับผู้ตายทั้งนั้น แต่ว่าเฮ็ดเป็นเครื่อง อ่าพ่อให้หูเห็นนี่คือเราแต่ว่าถามว่าไม่ไม่ได้มากินบ่นี่บ่บ่ได้มากิน บ่ มาได้ หยิบข้าวหยิบน้ำหยิบหยังกินเป็นคำกินหรอกแต่ว่าสัมผัสอ่าด้วยจิตและวิญญาณคือมาอนุโมทนา อ่ามาอนุโมทนาแล้วก็สิ เกิดการสำเร็จในกุศลนั้นที่ญาติพี่น้องอุทิศไปให้ ว่าปัตตานุโมทนาใหม่คือการอนุโมทนาบุญบุญสำเร็จโดยการอนุโมทนา เพราะนั้นมีจิตใจสื่อถึงกันมาถือว่าเป็นการนับหมาย ท่านญาติผู้ยังมีชีวิตอยู่มาเฮ็ดมาทำผู้มากับมารับมาพอกันอนุโมทนาได้ก็ตั้งสิได้เลย ท่านผู้มาถารับผู้มาเฮ็ดกับผู้มาเฮ็ดให้กับบ่ได้คือเก่านะ